ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมช่อง SOLKEEBOOM นะครับผมมีภารกิจที่จะต้องมาจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับเช้าวันนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไป ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับผม เป็นเขื่อนที่อยู่ในพื้นที่ อำเภออุบลรัตน์ของ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม จะมีความสวยงามยังไงไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเข้าป่าไปหาเก็บเห็ดนะครับผม <laughs> แต่วันนี้ไม่ได้เข้าป่าแล้วนะครับผมนี่ สองข้างทาง โอ้เห็ดเต็มเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะครับ เห็ดนะครับผม เห็ดป่านะครับผม <laughs> เต็มเลยนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกใหม่ๆนะครับ อากาศร้อนอบอ้าวเห็ดกำลังออกนะครับผม โชคดีมากนะครับ
เท่าไหร่ข้างนี่แม่เห็ด 50 50โอ้อันดอกเอาดอกเท่าไหร่
เห็ดป่าครับผม เก็บมาใหม่ๆจากป่าเลย
จ้าเห็ดใหม่ๆจ้ะ
สุดยอดครับผม เราจะเข้าไป วัดพระพุทธบาทก่อนครับ ไปไหว้พระวัดพระพุทธบาท ไปด้วยกัน ไปวัดพระพุทธบาทพานคำนะครับ วัดพระบาทภูพานคำอำเภออุบลรัตน์ ก็จะมี นักท่องเที่ยว นะครับเข้ามา ไหว้ บูชานะครับ พระใหญ่นะครับที่อยู่บนยอดภูนะครับ แล้วก็จะมีรอยพระบาทนะครับรอยพระพุทธบาท เราก็จะไปหาที่จอดรถนะครับ แล้วก็ เดินขึ้นไป ข้างบนนะครับ ครับผมสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็มาที่วัด พระบาท ภูพานคำนะครับ มานมัสการหลวงพ่อใหญ่นะครับ ที่ ก่อนจะเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับผมที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม สำหรับใครที่จะมาสักการะ บูชากราบไหว้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไป ข้างบนนะครับ ก็ อธิษฐานนะครับ อธิษฐานแล้วก็เดินขึ้นไปให้ถึงข้างบนนะครับผม เดี๋ยวเรา เดินทางขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สาธุ ไปกันเลยครับท่านผู้ชม พื้นที่ก็ทางเดินก็จะมีทั้งเป็น ทางลาด ทั้งทางชันนะครับผม บรรยากาศสองข้างทางนะครับ ที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับผม ยังเป็นป่าไม้ ที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับผม สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางมา ชมบรรยากาศ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ก็สามารถ มาได้นะครับ กราบไหว้ขอพร จากองค์หลวงพ่อองค์พระใหญ่นะครับ สำหรับ คนที่ ขาไม่ค่อยดีนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าบันไดก็จะเป็นแบบเป็นขั้นบันไดด้วย แล้วก็เป็นแบบพื้นลาดๆด้วยนะครับ อาจจะทำให้สะดุดได้นะครับ มีเสียงนก เสียงบรรยากาศของธรรมชาตินะครับผม มองลงไปก็จะเห็น ทิวทัศน์ระยะไกลนะครับ สวยงามนะครับ เป็นวิวธรรมชาตินะครับ ครับผม เรามองจากจุดนี้ลงไปข้างล่างยังสวยนะครับผม ถ้าเราขึ้นไปถึงข้างบนแล้ว มองลงมาข้างล่างซึ่งเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ จะสวยงามสักแค่ไหนนะครับผม ตามผมมาเลยแล้วกัน สำหรับตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาถึงชั้นที่เรียกว่าเป็น รอยพระบาทนะครับผม เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยนะครับผมว่า ตรงนี้เป็นยังไง นะครับผม อยากจะบอกว่าจุดนี้นะครับ สามารถนำรถขึ้นมาได้นะครับ มีเส้นทางนะครับ เป็นเส้นทาง นี่นะครับ ขี่ลัดเลาะขึ้นเขามานะครับ แต่สำหรับผมไม่ครับผม ผมเดินครับ เดินขึ้นบันไดครับผม ครับผมสำหรับจุดนี้นะครับ ก็จะเป็น ถ้ำฤาษีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับ ครับผม ตอนแรกนะครับผมว่าจะพาเข้าไปใน ตรงพระอุโบสถตรงนี้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ข้างในมี คนอยู่เยอะนะครับ แล้วก็พระ ท่านกำลัง เทศนาอยู่นะครับผม เอาเป็นว่า เราไปชมที่อื่นกันก่อนนะครับ สำหรับที่นี่นะครับเป็นสถานที่ทางพระพุทธศาสนานะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มานะครับ การแต่งกายนะครับ ควรจะให้เกียรติกับสถานที่ด้วยนะครับผม สำหรับ วันนี้ผมใส่กางเกงขาสั้นมา ก็เพราะว่าขาผมเป็นแผลนะครับผมเป็นแผลที่ขาแล้วก็เจ็บขานะครับ ผมก็เลยใส่กางเกงขาสั้นสำหรับ ผู้หญิงนะครับ การแต่งตัวนะครับ ควรจะแต่งตัวแบบมิดชิดนะครับ เป็นเสื้อที่ ปิดหัวไหล่ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่กางเกง ขายาวนะครับผม ถ้าเป็นกระโปรงก็เป็นกระโปรงที่ยาวเลยเข่าลงไปด้วยนะครับผม สดชื่นครับ หายใจเต็มปอดเลยครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาเจออันนี้ นี่คือ ลูกกระบกนะครับ ลูกกระบกนะครับ แต่ภาษาอีสานบ้านผมเรียกว่า หมักบกนะครับผม มันก็จะเป็นลูกแบบนี้นะครับ ข้างใน เวลาเอาเนื้อมันออก มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเม็ด ถ้า เอามีด ผ่า เอาข้างในออกมาอีกทีนึง มันก็จะเป็นเมล็ด นะครับ เมล็ดนี่ออกมาคั่ว หอมนะครับ ทานอร่อยดีนะครับผม เนี่ย ไม่ได้เจอ น่าจะ 15 ปี 16 ปีแล้วนะครับ ที่ไม่ได้เจอ ลูก กระบกหรือว่าหมากบกนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ ถ้ำ ฤาษีนะครับผม ข้างในนะครับ ข้างในก็จะมีฤาษี สองตนแล้วก็มี พระพุทธรูปนะครับผม เดี๋ยว เข้าไปกราบไหว้สักการะกันเลยครับ ครับผมสำหรับเมื่อกี้นะครับก็มี พุทธศาสนิกชนนะครับ ก็คือนักท่องเที่ยวนักแสวงบุญต่างๆนะครับ เข้ามา กราบไหว้ นะครับผม ถวาย จตุปัจจัยไทยทานนะครับผม ผมก็ถือโอกาสขอพรไปด้วยเลยครับผม เมื่อกี้ มีกระรอกกระแตนะครับ วิ่งผ่านไปใกล้ ใกล้มาก คือเขาไม่ได้กลัวเรามากหรอกครับ จะถ่ายให้ดู เมื่อกี้กระโดดขึ้นต้นไม้ไปแล้ว นู่น มองไม่ทันแล้ว ครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวผม เดินทางขึ้น ข้างบนกันต่อนะครับ ไปกันเลยครับผม ลมเย็นชื่นใจ อีกนิดเดียวเราก็จะขึ้นไปถึงข้างบนแล้ว อดใจรอไปด้วยกัน ครับ ครับผม สำหรับสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ เชิง อนุรักษ์นะครับ เพราะว่าเป็น สถานที่ทางพระพุทธศาสนานะครับผมเราไม่ควรที่จะทำอะไรที่มันไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ หยิบจับเอาสิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ก้อนหิน นะครับ หรือว่าไปหยิบ กิ่งใบมงใบไม้อะไรออกไปนะครับ สิ่งที่เราจะเอาออกไปได้นั่นก็คือ เศษขยะนะครับผม นี่ครับเศษขยะนะครับผม เราไม่ควรนำขยะมาทิ้งที่นี่นะครับ เราควรที่จะเอาขยะของเรามาจากที่ไหน เอากลับไปที่นั่นนะครับผม และตอนนี้ข้างหลังผมนะครับ ก็มี นักท่องเที่ยว เริ่มทยอยมากันแล้วครับผม ครับผมสำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดชมวิวนะ ซึ่งข้างล่างก็จะเป็นวิวที่สวยงามนะครับเป็นวิวของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับผมเพราะว่า ทุกๆปีนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับนักท่องเที่ยวก็จะมา ที่นี่นะฮะ เยอะแยะเลยนะครับผมโดยแบบว่า รถเนี่ยจะติดตั้งแต่ ช่วงถนนที่เป็น ถนนมิตรภาพมาเลยนะครับถ้าเป็นช่วงสงกรานต์นะครับเข้ายากมากนะครับ ช่วงนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับสวยนะครับน่ามาเที่ยวนะครับผม อีกอย่างตอนนี้ประเทศ ทั่วโลกนะครับมันมีสถานการณ์โควิดนะครับเราต้องช่วยกันท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะให้ เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะครับผม เสียดายนะครับถ้าเอาเบ็ดมานะครับผมก็จะไป นั่งตกปลาชิวๆแล้วนะครับ อิ่มครับอิ่มบรรยากาศ เรารู้สึกว่าเรามาอยู่ที่นี่แล้วมันหายใจ สดชื่นเต็มปอดนะครับผมไม่เหมือนกับเราใช้ชีวิตวุ่นวายอยู่ในเมืองกรุงนะครับ สักวันผมจะกลับมานะครับ จริงๆแล้วนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็น พื้นที่ที่ บรรพบุรุษของผมนะครับตั้งแต่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาโคตรเหง้าของผมเขาอยู่ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมอำเภอกระนวนนะครับผมสำหรับตัวผมเกิดที่หนองคายครับตอนนี้เป็น จังหวัดบึงกาฬครับ เมื่อก่อนเป็นอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายนะครับพ่อกับแม่พาไปเกิดที่โน่นนะครับแต่โคตรเหง้าสักราชอยู่ที่ขอนแก่นนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ไป อยู่ที่นนทบุรีนะครับอยู่ที่บางใหญ่นะครับผม
โยโหนปิยสูตรและบางครั้งเราก็ได้และปันนังกินสุติสถ
สำหรับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อที่จะไปกราบไหว้สักการะองค์พ่อ นะครับ ซึ่งเป็น องค์พ่อพระพุทธชินราชขอนแก่นนะครับ เมื่อกี้ก็เข้าไปกราบ ขอพรองค์พ่อที่อยู่ภายใต้องค์พ่อพระใหญ่แล้วนะครับ เป็น องค์พระพุทธชินราชขอนแก่นนะครับ ก็เสี่ยงทายมาได้ 27นะครับ 27นะครับ ก็ ใครสนใจจะ เสี่ยงโชคก็ไม่ว่ากันนะครับผม 27 อาจจะมาก็ได้นะ ครับผมตอนนี้ผมก็จะลงไปแล้วนะครับผม ดูครับทางลงนะครับ นี่ครับ <laughs> ไปกันเลย